สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในคลิปการประดิษฐ์สิ่งของนะครับ วันนี้เสนอแรกนะครับ วันนี้เสนอเป็นเรือนะครับนี่ก็คือเรือนะครับ ที่ทำมาจากขวดกับ cotton bud นะครับ cotton bud แต่จริงๆแล้วต้องเจาะรูก่อนนะครับ ดูนะครับ มาดู เจาะรูตรงรูแบบนี้ครับ ให้ได้3รู แล้วใช้ cotton bud 3อันมาวางไว้นะครับ ถ้าอยากเล่นดึงๆนะ ก็ยังได้นะครับ ผมก็เตรียมมาเล่นโชว์ให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ไง ดูนี่ครับ เดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับ 1 2 3มาดูนี่ โออาซิกดูซิกดูซิกดูเรดี้อามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถร้องเพลงไปด้วยนะ แล้วก็นี่เรือไททานิกนะ นี่มันเหมือนเรือไททานิกนะ วิธีการเล่นเรือไททานิกนะ ก็ง่ายๆนี่ครับ นี่เป็นนี่นะครับที่เราเตรียมเรือมาเยอะๆนะครับ อันเนี้ยก็คือเรืออันหนึงนะ แล้วถ้าผมแล้วเดี๋ยวที่ใช้ cotton bud นะครับมาสัก2 3 4 5 อันเนี่ยครับเอามาวางไว้นะครับ เป็นเรือลำอื่นนะนี่ไงโออาซิกดูซิกน้ำขึ้นตูมไก่จะชนแล้วตูมตูมเป็นยังไงครับ นี่ไงนี่ก็คือการเล่นเรือไททานิกนะครับเป็นฉากที่ชนกับภูเขาน้ำแข็งมาดู เอ๊ะตรงนี้เป็นภูเขาน้ำแข็งตูมโอ้โหดูนี่ครับเนี้ยนะพอน้ำขึ้น ให้เราแกว่งครับ โอ้โหแต่เรืออาจจะล้มไปนะครับดูโออาซิกดูซิกดูซิกดูเวดีอาเนี่ยครับเนี่ยนะ1 2โออาซิกดูซิกดูซิกดูนี่ไงอันนี้สามารถถอดออกมาด้วยมาได้ด้วยนะครับดูโออาซิกดูซิกดูนี่ครับ เป็นอย่างนี้แล้วเราก็สามารถเขย่าเขย่าเขย่านะครับนี่ไงเพื่อตูมถึงกับภูเขาน้ำแข็ง เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือนี้มานำเสนอเรือนะครับ แล้วสิ่งที่สองนะครับนั่นก็คือห่วงยางนะครับ ดู สิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับ ก็คือห่วงยางชิ้นนี้ แล้วส่วนอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมขอเวลาคิดนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ขอพักก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ สิ่งนี้ก็คือภูเขาน้ำแข็งที่เราจะมาเล่นกับเรือไททานิกนะครับ แล้วผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ